สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาอีก 3 เมนูครับ วันนี้เราจะมาทำแมงอีนูนทอดครับผม แล้วก็ตัวก้อยกุ้งครับ อย่างสุดท้ายที่เราทำวันนี้ก็คือไก่อบฟางครับ มาเลยครับ ก่อนอื่นเราก็เตรียมเครื่องแกล้มในการกินอาหารวันนี้ครับ มาครับ อย่างแรกวันนี้เราก็เทน้ำมันเลยครับ ตั้งไฟปานกลางเอาไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาแมงอีนูนครับใส่ได้เลย หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆดูมันครับคั่วไปเรื่อยๆคั่วจนเรารู้สึกว่ามันกรอบ เพราะว่าตัวแมงอีนูนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราคั่วแล้วมันไม่กรอบเนี่ย ความอร่อยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเราคั่วกรอบเนี่ยเวลากินมันจะหนุบหนับครับ ตัวแมงอีนูนเนี่ยผมก็เพิ่งเคยกินครั้งแรกเหมือนกัน อันนี้ก็เอาสูตรน้าจบมา เนี่ยครับพอกรอบแล้วรีบเอาขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะไม่อร่อย แล้วเราก็จะใส่เป็นเกลือ หรือว่าจะฉีดเป็นตัวซอสฝาเขียวก็ได้ครับ ใส่พริกไทยนิดนึงเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทานครับผม เวลาเรากินเนี่ยเราก็กินแกล้มกับผักครับ ถ้ามีต้นหอมซอยหรือว่ามีตัวหอมแดงซอยไปด้วยเนี่ยมันจะยิ่งทำให้อร่อยครับ ต่อไปเรามาทำเมนูก้อยกุ้ง เราเอากุ้งไปแช่โซดาครับเพื่อให้กุ้งกรอบหลังจากนั้นเราก็เตรียมผักชีใบเลื่อยซอย ตัวหอมแดงซอย อันนี้เป็นมะนาวครับ เราซอยเป็นชิ้นเล็กๆ เดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปด้วย เวลากินด้วยกันมันจะได้นัวๆมากขึ้นไปอีกครับ โดยวัตถุดิบของมันเนี่ยก็จะมีกุ้งหอมแดงผักชีใบเลื่อยมะนาวชิ้นนะครับ น้ำปลาร้า พริกป่น น้ำปลาแล้วก็สำคัญก็คือข้าวคั่วครับที่ทำให้มันหอม แต่อันเนี้ย สูตรของก้อยกุ้งนะครับ อย่าลืมตัวน้ำปลาร้านะครับเพราะน้ำปลาร้าเป็นส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้มันนัว หลังจากนั้นเราก็เอาทุกอย่างมาใส่เลยครับ อันนี้ใครชอบหวานชอบเปรี้ยว ชอบเค็มชอบเผ็ด ปรุงได้ตามที่ตัวเองชอบเลยครับ ลองดูครับเมนูนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากครับ ลองดูครับ มาดูเมนูสุดท้ายของคลิปนี้กันครับ เป็นเมนูที่ฮือฮาทุกวงการ นั่นคือไก่อบฟางครับ อันนี้ทุกคลิปที่ทำก็มีทั้งได้กินและไม่ได้กินนะครับ ส่วนของเราวันนี้จะลองลัดวิธีทำย่อๆมาให้ คือตอนแรกเราเอาไก่มาครับ แล้วเราก็ใช้ส่วนผสมก็คือรากผักชีกระเทียมนะครับพริกไทยทั่วไปครับตำแล้วก็ยัดหรือบางคนอาจจะใส่ตะไคร้หรือว่าส่วนต่างๆที่ทำให้มันหอมขึ้นนะครับก่อนที่เราจะเอาไปเริ่มที่จะใส่ในปี๊บเนี่ยเราก็ทาน้ำมันพืชครับเพื่อให้ตัวหนังมันกรอบ วิธีการอบก็คือพอเราไก่วางแล้วเนี่ยเราต้องกดปี๊บให้แน่นนะครับอย่าให้ควันเข้าไปในปี๊บเพราะมันจะทำให้มีกลิ่นหลังจากนั้นเราใส่ฟางเข้าไปเลยครับไม่ต้องมากมายเอาแค่ท่วมๆปี๊บพอเราจุดไปเลยให้ไฟมันลุกให้หมดสัก15นาทีนะครับถึง20นาทีแล้วเราก็ค่อยมาใส่ไฟรอบที่2ครับเราจะทำแบบนี้ประมาณ4รอบส่วนใหญ่ก็น่าจะออกผลออกมาได้ตามที่เราคิดไว้แต่ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่สุกก็อาจจะมีรอบที่5ครับอันนี้ก็ต้องปรับใช้กันไปอันนี้ลองดูครับเรามาเปิดดูว่ามันจะออกมาเป็นหมูหรือจ่าครับนั่นนี่ครับอันนี้เป็นไก่เนื้อนะครับไม่ใช่ไก่เลี้ยงบ้านดังนั้นเนื้อมันจะค่อนข้างเยอะหน่อยเพื่อนๆลองดูกันได้ครับไก่อบปี๊บนี่ปราบทุกเซียนมาหลายเซียนนะครับเพราะว่าเราไม่ได้อบทุกวันมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับที่มันอาจจะออกมาดีหรือไม่ดีบ้างครับผมวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับมีคำแนะนำคำติชมยังไงก็ฝากมาได้ครับผมหรือใครเคยทำไม่เคยทำบอกมาครับเรารับฟังทุกความคิดเห็นครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ